โหเห็นหัวข้อคลิปอย่าเพิ่งดราม่านะครับ ให้นึกซะว่าผมกำลังพาคุณไปเที่ยวอะครับ คือผมไปเที่ยวมาแล้วผมก็ไปเจอสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสนครนายก เฮ้ยหลายคนอาจจะสงสัยต่อนะ สมัยนี้ใครยังเดินห้างอยู่ บิ๊กวันเขามีออนไลน์นะครับ เดี๋ยว add ไลน์ไปแล้วตามนี้เลยครับ ไหนๆก็แปะ LINE Official แล้วนะครับ เดี๋ยวผมแปะแฟนเพจมาให้ดูอีกอันหนึ่งครับ ไปดูกิจกรรมดูโน่นนี่นั่นในห้างได้ครับ ทางนี้เป็นบรรยากาศภายในของบิ๊กวันนะครับ เป็นห้างชั้นเดียว แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์มากั้นเป็นคล้ายๆกำแพงกั้นเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเอาไว้อย่างเงี้ยครับ และซอยแรกที่ผมจะพาเข้าไปดูนะฮะ ขนมขบเคี้ยวและเครื่องดื่มครับ เดี๋ยวให้ดูราคาผ่านๆแล้วกันนะครับ นี่ฮะ เรื่องที่ผมประทับใจคือราคานี้ไม่ต้องรอโปรโมชั่นนะฮะ มีทุกวันครับ กินขนมขบเคี้ยวแล้วคอแห้งฮะแวะมาโซนเครื่องดื่มกันบ้างครับ อันนี้สำหรับคนไม่ชอบอะไรซ่าๆนะครับ อยากกินอะไรชิลๆ ก็เนี่ยฮะราคาก็ชิลๆไปด้วยครับ ดูไปเพลินๆครับ หยิบของเข้าบ้าน หยิบของไปเที่ยวแนะนำฮะ เดี๋ยวผมพาแวะโซนเด็กนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมองทางซ้ายฮะ ดูครับ ขนาดของใช้เด็กยังมี แล้วผมบอกเลยนะว่า เท่าที่ถามมา บอกว่าราคาน่ารักมาก เดี๋ยวยังไงไปดูโซนซักล้างของใช้ในบ้านกันต่อแล้วกันครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอเดินผ่านเพลินๆนะฮะ ใครที่สนใจราคากด pause แล้วดูราคาได้นะครับ ยังไงอยากให้กดติดตามเพจเอาไว้นะครับ เผื่อมีโปรโมชั่น ผมเชื่อว่านี่คือราคาปกติ แล้วโปรโมชั่นจะต่ำกว่านี้อีก ก็อิจฉาคนนครนายกครับ ติที่บ้านผมใช้แคปซูลซักผ้าแบบนี้ครับ คือผมอยากจะบอกว่ามันใช้งานง่ายมากครับ คุณนับเสื้อผ้าให้ครบ 15 ชิ้น 20 ชิ้นอะไรเงี้ย แล้วก็หยิบโยนไป 1 ถุง เสร็จครับเรียบร้อย อีกเรื่องครับ น้องที่อยู่ตามบูธเนี่ยให้คำแนะนำได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ชื่นชม ย้ำอีกทีครับ อยากให้มานะครับ ใครที่มาจากกรุงเทพเนี่ย พ้นสามแยกไฟแดงบัวแก้วมาแล้ว ตีไฟเลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ เจอกันครับบิ้กวันนครนายกครับ